สาว maid นั่งนิ่งๆแต่เก็บเรียบน้อง Toki นั่นเองนะครับมาในชุด bunny girl เรียกว่าโอ้โหเซ็กซี่สุดๆ จะเป็นน้อง Toki นะครับจากมิลเลนเนียมโรงเรียนภัยสังคมเกม Blue Archive งานของค่าย Max Factory ในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดนะครับเรียกว่าโทนกล่องทำออกมาได้ค่อนข้างสวยทีเดียวเลยนะครับกล่องจะค่อนข้างสูงทีเดียวไม่ได้ใหญ่มากนะครับด้านหน้าก็จะมีตัดเปิดพลาสติกนะครับแล้วก็จะมีข้อความต่างๆเนี่ยเป็นสีเงินนะครับเหมือนแบบอยู่ในคาสิโนอะไรอย่างนั้นเลยเพราะสาวบันนี่มันต้องอยู่ในคาสิโนนะครับด้านขวาก็จะมีรูปเต็มๆของนางครึ่งตัวใหญ่นะครับเรียกว่าโชว์แบบเน้นๆด้านหลังก็จะมีรูปมุมต่างๆแล้วก็คำอธิบายประกอบนะครับอีกด้านก็รูปนางเหมือนกันก็ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าว่านางอาจจะขาวๆเป็นกระต่ายสุดน้อยน่ารักน่าเลี้ยงหรือเปล่าเดี๋ยวมาแกะดูกันครับ โคตรสวยและโคตรอันตรายนานๆจะมีสาวๆนักเรียนจากโรงเรียนภัยสังคมมาสักทีนะครับพอเป็นน้อง Toki แล้วเป็นชุดบันนี่ด้วยเนี่ยก็เรียกว่าเซ็กซี่บาดใจปกติใส่ชุด maid รัดกุมมัดผมรวบพอเป็นชุดบันนี่แล้วคือนางปล่อยผมแล้วเรียกว่าสวยมากโคตรสวยครับตัว fig นางเองก็สวยเช่นกันนะครับเรียกว่าเก็บรายละเอียด detail งานได้สวยโอเคตรงปกสุดๆครับงานเนี้ยบดีมากมาดูส่วนใบหน้าของสาวน้อยกระต่ายที่มาบริการเราในคาสิโนและทำภารกิจลับกันดีกว่านางเป็นสายลับหรือเปล่าไม่รู้นะใบหน้านางก็จะมีความสวยตรงปกงดงามตามภาพโปรโมทและก็รูป art ในเกมเลยนะครับในตาสีน้ำเงินครามนะครับขนตายาวขีดอายไลเนอร์ยาวเฟื้อยจมูกโด่งนะครับแล้วก็ริมฝีปากจะออกแดงกำๆเล็กน้อยนะครับผิวจะมีความขาวเนียนค่อนข้างจะมากเลยนะครับแต่ก็จะมีความครีมบ้างไม่ได้ขาววอกเป็นหิมะอะไรขนาดนั้นนะครับจะมีความขาวครีมนวลสวยอยู่แล้วนางก็จะใส่หูฟังนะครับเหมือนหูฟังภารกิจสายลับอะไรประมาณนั้นเลยที่หูทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็จะมีสายยื่นไมโครโฟนสีขาวมาทางขวาด้วยแล้วนางก็ใส่ต่างหูด้วยนะเป็นต่างหูสีน้ำเงินนะครับเล็กๆทั้งสองข้างเลยปกติชุด maid ไม่ใส่นะไปดูในภาพ art ไม่ใส่นะครับไม่ใส่ต่างหูนะพอเป็นชุดบันนี่ใส่นะครับเซ็กซี่มากเรียกว่าเพิ่มกิมมิคความสวยงามของนางขึ้นอีกนะครับคนผมนางเองนี่ก็จะเป็นผมที่แบบยาวเฟื้อยปล่อยตรงเลยนะครับจะมีมัดรวบบ้างตรงกลางบ้างนิดหน่อยนะครับผมนางจะออกเป็นโทนออกสีเหลืองอมครีมนิดนึงนะครับจะไม่ได้แบบเหลืองจ๋าจะมีความครีมมนๆลงมาบ้างนะครับผมด้านหน้านางนี้อารมณ์จะคล้ายๆกับหน้าม้านิดนึงแต่ไม่ได้เรียกขนาดนั้นนะครับแล้วด้านหลังก็จะมีมัดรวบผมลงมานิดหน่อยนะครับพร้อมผูกริบบิ้นสีน้ำเงินยักษ์เอาไว้แล้วก็ปล่อยปลายยาวสลวยทุกเส้นเลยนะครับเรียกว่าผมปลายเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างสวยทีเดียวปลายผมแต่ละเส้นจะมีความแหลมอยู่นะครับค่อนข้างแหลมทีเดียวเลยไม่ได้ทู่เลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีจุดเปิดเลยแต้มสีด้วยเรียกว่าเก็บงานในส่วนผมออกมาได้ค่อนข้างโอเคมากทีเดียวเลยล่ะครับทำผมออกมาได้ค่อนข้างงดงามดีจริงๆแล้วก็ผมทางด้านซ้ายนางเนี่ยจะมีเส้นผมสีน้ำเงินเส้นหนึ่งนะครับปล่อยยาวลงสลวยลงมาเหมือนกันนะครับไม่เคยสังเกตนะว่านางมีผมเส้นสีน้ำเงินอยู่ด้วยนะปกติอะเวลาชุด maid นางใช่ไหม ปกตินางจะหันด้านเนี้ยแล้วมันจะไม่เห็นด้านนี้เนาะเพราะว่าผมมันจะอยู่ด้านนี้แต่พอเป็นบันนี่นางหันด้านเนี้ยก็เลยจะเห็นเส้นหนึ่งยาวลงมาเลยนะครับถือว่าเป็นกิมมิคเพิ่มเสน่ห์ของนางให้นิดนึงนะครับทำให้นางดูโดดเด่นเพิ่มในอีกระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนบนหัวนางนะครับก็จะมีที่คาดผมบันนี่หูกระต่ายอยู่นะครับสีน้ำเงินเช่นกันเรียกว่าโทนนางนี่คือสีฟ้าน้ำเงินเลยนะครับเป็นหูบันนี่ยาวเฟ้ยเลยแล้วก็ลักษณะเด่นของนักเรียนภัยสังคมโรงเรียนนี้ก็คือมีฮาโลนะครับอย่างของนางนี่ก็จะเป็นฮาโลทรงกลมนะครับสีน้ำเงินซ้อนกันอยู่สามชั้นชั้นในสุดจะเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับส่วนชั้นนอกจะเป็นฮาโลเหมือนสี่แฉกเหมือนเป้าเล็งยิงนะครับแต่ว่าพอเป็นตัว fig จะต้องมีก้านใสๆไว้มายึดไว้ไม่งั้นมันก็ไม่อยู่ทรงนะครับมันต้องยึดไว้ที่จริงมันเป็นแบบไม่มีก้านใสๆเนาะยึดอยู่บนหัวนางนะครับเสียดายหัวนางมีรู ถ้าทำเป็นแม่เหล็กได้กว่านี้ก็จะดีมากเลยนะช่วงคอนางเองนี่ค่อนข้างยาวทีเดียวนะครับนางเป็นผู้หญิงที่คอค่อนข้างยาวทีเดียวเลยแล้วก็จะมีหูริบบิ้นกระต่ายนะครับสีฟ้าแล้วก็ปลอกคอสีขาวนะครับมาดูชุดนางกันดีกว่าแน่นอนชุดนางก็คือชุดบันนี่เลยเรียกว่าเป็นชุดบันนี่ที่โคตรเซ็กซี่มากไม่มีถุงน่องตาข่ายด้วยนะครับเรียกว่าโอ้โหค่อนข้างน้อยชิ้นตัวนางก็เรียวเล็กบอบบางอยู่แล้วด้วยพอใส่ชุดบันนี่โอ้โหเล็กขึ้นไปอีกนะครับเอวนางคือโคตรเล็กเล็กมากโคตรเล็กเป็นชุดบันนี่สีน้ำเงินเข้มนะครับเปิด open top แล้วก็ high leg ด้วยนะครับตัวชุดบันนี่เองนี่ก็ทำ detail ออกมาได้ค่อนข้างดีมีลวดลายเหมือนแบบรอยยับผ้าด้วยแล้วก็มีรอยสะดือตรงกลางด้วยนะครับโอ้โหคือชุดบันนี่มันไม่น่าเห็นรอยสะดือนะนอกจากมันทำลายไวนะครับอันนี้ก็คือแบบว้าวเรียวบางเล็กมากเอวนางก็โคตรเล็กเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนหน้าอกนางเนี่ยเรียกว่าไม่ได้เล็กนะนางไม่ได้เล็กนะครับนางใหญ่กำลังโอเคเลยนะกำลังเรียกว่าอยู่ในระดับที่แบบกลางๆโอเคเลยครับประมาณแบบไซส์ชายไทยทุกคนอะนางก็ไม่ได้เล็กของคนอื่นใหญ่เกินคนอื่นใหญ่เกินนะครับคนอื่นใหญ่เกินแต่ของนางกำลังดีโอเคสวยซึ่งนางก็จะทำร่องหน้าอกออกมาได้ลึกนวลสวยโอเคอยู่นะครับจะเห็นร่องระหว่างเข้าไปด้านในชุดอีกด้วยนะครับทำออกมาได้สวยโอเคทีเดียวเลยน่าเสียดายแง้มชุดออกมาดูไม่ได้นะพร้อมเปิดไหล่โชว์ขาวๆของนางทั้งสองข้างเลยนะครับเรียกว่าเปิดโชว์เน้นๆแขนนั่นเปรี้ยวเปล่าไม่มีอะไรปิดกั้นไว้เลยนะครับมีเพียงแค่ตรงข้อมือมีเหมือนผ้าสีขาวๆติดไว้แค่นั้นเองนะครับทั้งสองข้างแล้วก็มือทั้งสองข้างเนี่ยก็จะจับกระเป๋าอยู่นะครับเป็นเหมือนกระเป๋าภารกิจของนางแหละเนาะหรืออุปกรณ์ปืนของนางหรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นกระเป๋าสีขาวทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์มิลเลนเนียมอยู่ตรงมุมซ้ายล่างกระเป๋าเปิดไม่ได้นะครับกระเป๋านี้ไม่สามารถเปิดได้นะครับเป็นแค่พ็อปไปเฉยๆถือว่าทำ detail ช่วงบนออกมาได้ค่อนข้างดีนอกจากนี้นะครับมี part ให้เปลี่ยนด้วยเป็น part มือของนางนะครับเป็น part ชูสองนิ้ว เวลาเปลี่ยนนะครับคือสามารถเปลี่ยนได้โดยการที่เราสามารถถอดคอออกมาได้ก็คือจับตรงช่วงบนใบหน้าแล้วก็ช่วงล่างนะครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยก็ระวังนิดนึงระวังเส้นผมนี่แหละค่อนข้าง sensitive มากเส้นผมนางนะครับแล้วก็จะที่แขนขวาเนี่ยจะมีร่องเปลี่ยนอยู่นะครับอันนี้แนะนำให้เอามือออกจากกระเป๋าก่อนด้วยแล้วก็ค่อยขยับขยับนะครับต้นแขนออกมาอ่ามันก็จะถอดได้แขนจะถอดได้นะครับแล้วเราก็ใส่ท่าปิ้วใส่เข้าไปเวลาถ้าหากว่าไม่ใส่หัวลงไปอ่ะตรงช่วงระหว่างไหล่อ่ะครับจะเห็นข้อต่อของแขนอยู่มันจะทำให้ความสวยของนางลดลงแต่ถ้าหากว่าใส่หัวลงไปแล้วเส้นผมมันจะปิดไหล่ได้ค่อนข้างมิดชิดทีเดียวถ้าหากว่าไม่ก้มมองมุมนี้ดีๆนะจะแทบไม่เห็นเลยครับเรียกว่าถือว่าทำได้โอเคอยู่นี่จะเป็นแขนเนี้ยปิ๊บ น่ารักไหมแล้วถ้าหากว่าไม่ถอดหัวเนี่ยเราจะไม่เห็นส่วนช่วงหลังด้วยใช่ไหมพอผมนางนี่คือปิดไว้หมดเลยครับถ้าหากว่าถอดช่วงหัวออกอ่ะ เราจะได้เห็นหลังอันขาวๆนวลๆของนางเลยครับแบบเน้นๆเลยเน้นๆเลยเน้นๆจนไปเกือบถึงร่องตูดอะครับคือเห็นจนเกือบถึงร่องตูดเลยเนี่ยคือเห็นจนเกือบถึงร่องตูดเลยนะครับเรียกว่าเน้นมากเรียกว่าโอ้โหโค้ง S ได้อะโคตรโค้ง S นะครับตัวนางโก่งตัวค่อนข้างเยอะเลยโค้งเยอะมากนะครับหลังก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเนียนทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนี้ตรงช่วงตูดนางเนี่ยก็จะมีหางกระต่ายสีขาวฟูๆอยู่ด้วยนะครับเป็นหางพ็อปของชุดของนางเนาะติดไว้ทีหนึ่งนะครับเรียกว่าช่วงบนนางนี่ถือว่าทำได้สวยโอเคดีทีเดียวมาไล่ช่วงล่างกันต่อจุดเด่นไฮไลท์นะครับคือนางอ่ะเป็นคนที่ขาโคตรยาวยาวมากขาผู้หญิงยาวๆสวยๆเนี่ยแหละของดีพอชุดนางอ่ะเป็น bunny high leg ใช่ไหมจะทำให้เห็นช่วงต้นขาแบบโอ้โหขาวๆเบิ่มๆเลยเบิ่มๆเน้นๆเลยนะครับเรียกว่าไม่มีอะไรปิดกั้นเลยขาวนวลสวยมากจะเป็นต้นขาอันอวบขาวสวยยาวเนียนนะครับเปิดโชว์ให้เราชมทั้งสองข้างเลยถ้าหากว่ามองจากมุมด้านข้างเนี่ยจะทำให้เห็นแบบแก้มก้นนางนิดหน่อยด้วยนะครับนางไม่ได้ก้นใหญ่นะแต่ว่าก็คือไม่ได้เล็กนะครับก็คือกำลังพอดีพอดีอารมณ์แบบ เนินนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับไม่ได้ใหญ่แต่ก็ไม่ได้เล็กเกินไปลายเรียวยาวยืนอยู่บนฐานทั้งสองข้างนะครับซึ่งนางก็จะใส่ถุงน่องสีขาวนะครับยาวจนถึงต้นขาเลยยาวมากยาวเฟื้อยเลยนะครับเป็นถุงน่องสีขาวนะครับแล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงสีน้ำเงินเป็นรองเท้าส้นสูงสีน้ำเงินนะครับไม่ได้มีลวดลายอะไรเป็นพิเศษยืนอยู่บนฐานพรมสีแดงนะครับขอบสีน้ำตาลฐานเนี่ยจะมีความเล็กกระทัดรัดค่อนข้างโอเคนะครับไม่กินพื้นที่ไม่แดกพื้นที่มากเกินไปเหมาะสำหรับสายประหยัดตู้ดีนะครับจะเป็นฐานนูนๆขึ้นมานะครับจะมีความนูนขึ้นมาจากพื้นหน่อยนะครับเป็นขอบสีน้ำตาลลายไม้นะครับและตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเหมือนพรมพรมสีแดงนะครับเหมือนพรมในคาสิโนอะไรประมาณนั้นจะเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่นะครับแต่ว่าจะขนค่อนข้างสั้นขนผ้ามันจะไม่ได้ยาวเหมือนน้อง Impressible ที่รีวิวของสาวเรือกรรมคลิปที่แล้วเนาะอันนั้นขนจะค่อนข้างยาวอันนี้จะขนค่อนข้างสั้นนะครับเป็นเหมือนขนพรมสั้นๆสีแดงยืนอยู่บนนั้นนะครับก็คือดีโอเคไม่ได้เป็นฐานเรียบๆโง่ๆนะครับคุ้มกับราคาดีราคานางเองเนี่ยก็ไม่ถึง ห้าพัน นะซึ่งถือว่าสวยโอเคเก็บงานได้ดีโอเคงดงามดีครับน่ารักไหมชอบท่าปิวๆของนางนะปิวๆแบบหน้านิ่งๆอ่ะก็ใครเป็นแฟนสาวนักเรียนโรงเรียนภัยสังคมก็ไม่ควรพลาดนะครับชุดหลักยังไม่ออกนะแต่มีคนทำแล้วนะแต่โคตรแพง outer นะครับ outer โคตรแพงตัวนั้นก็คงต้องปล่อยไปแม่งแพงเวอร์แพงจัดแพงจ๋าก็ได้น้องบันนี่ Toki มาก็ถือว่าโอเคของค่าย Max Factory ที่เคยรีวิวก่อนหน้านี้ก็จะมีน้องอาซึนะอีกนางด้วยนะครับของค่าย Max Factory เช่นกันแต่ว่านางนั้นอ่ะแดกที่โคตรเยอะบนชั้นคือแดกที่โคตรเยอะนะครับแล้วก็จะมีอีกนางหนึ่งคู่กับน้องอาซึนะก็เป็นน้องคารินเหมือนกันในชุดบันนี่ด้วยก็ pre ไปเรียบร้อยแล้วเหลือแค่รอมาส่งนะครับไม่รู้จะมาเมื่อไหร่จำไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูละกันนะครับก็เดี๋ยวรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมไปถ่ายลง X ให้ละกันก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับมาตานะครับ